สวัสดีครับทุกคนผมมาจากช่อง Dewa Energy ตอนนี้มาเสนอตอนประตูกุรบาน ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ มันสวยงามเพราะว่านี่คือเดือนรอมฎอน เขาจะสร้างใกล้ ใกล้ถึงเทศกาลรายออีดดิลฟิตรี เขาจะสร้างประตูมัสยิด ทางเข้ามัสยิดจะสวยงามมาก แต่ละหมู่บ้านคือแต่ละสไตล์สวยงามมากๆเลย รอติดตามชมได้เลยครับ นี่คือศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้มันสวยงามขนาดไหนอลังการมากปีนี้ดูแต่ละสี เวลาพื้นที่แต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านมันจะสวยงามมากๆเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามฟังจนจบ อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับจากช่อง dewa energy ขอบคุณครับ